Welcome to P Pim Channel สวัสดีค่ะกับผมกับบุ้มกับบองค่ะ
Welcome to PPM Channel สวัสดีครับทุกคน
เย่เย่เย่
เย่เย่เย่เสื้อตัวนี้ไม่เห็นใส่นานแล้วนะ
เออ นั่นเอง
เสื้อนี้เราซื้อให้ปะ Yes.
ใช่เธอซื้อให้ไม่เธอเราเปิดคลิปไปแล้วเราจะมา
ที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าเซ็นทรัลปิ่นเกล้า
เซ็นทรัลปิ่นเกล้าตรงไหน
อันนี้เซ็นทรัลไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช
ใช่
่
ที่มันมีงานที่ไปซื้อขนมจีนจากเพื่อนเธอ
จำไม่ได้ เออ ใช่ใช่ใช่ลืม พูดเรื่องอะไรกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รสนิยมดีเนี่ยคนซื้อให้ใช้ได้ใช้ได้
ที่รักแป๊บนึงตอนนี้เราเปิดคลิปแล้ว
อ้าวเปิดคลิปแล้วไงทำไมอ่ะ แล้วพูดเรื่องเสื้อไม่ได้เหรอ
ได้ได้ได้โอเค
ฮะนี่มันช่องเราเราจะพูดอะไรก็ได้โอเคไหม
ใจเย็นใจเย็นโอเค
เราเล่นครับทุกคนเราเล่นนะครับ
วันนี้ลองมาทำเพลงของคน
OGANIC ฟาร์มครับผม
ใช่คนรักของเรานั่นเอง
เออโอเค
คนรักเราแล้ว
ของเราเองอ่ะ
ของเราด้วยของเธอด้วยเหมือนกันใช่ไหมเออ
เออเอาแบ่งกันแบ่งกัน
OGANIC
ฟาร์ม
เฮ้ย
ชื่อเพลง See You ครับผม
ชอบ เฮ้ยอย่างนี้อ่านก่อนมีอยู่ครั้งหนึ่งคือ OGANIC กับมาเม้นน้องบิ๊กกับมาเม้นว่าแบบเออพี่หว่องเคยทำเพลงไหมอะไรเงี้ยแล้วคือเราอะไม่ได้คิดว่าเป็นเขาเว้ยเพราะเราคิดว่า
คิดว่าเป็นอวตารเป็นตัวปลอม
เป็นอวตารเพราะ เฮ้ยจะบอกว่ามีเยอะมากที่ชื่อ YouTube ว่าเป็น OGANIC OGANIC เยอะมากแล้วก็ไม่คิดว่าเป็นน้องน้องเลยบอกว่าอ๋อค่ะพี่หว่องก็มีเพลงอะไรอย่างเงี้ยก็คือตอบแบบต่อไปอ่ะน้องถามมาก็ตอบแต่ไม่ได้คิดว่านั่นคือ
เออ
OGANIC ตัวจริง
เออเออเออ
เฮ้ยขอโทษด้วยจริงคือคิดว่ามันจะ
ขอโทษด้วยครับก็คือมันก็เลื่อนเลื่อนผ่านผ่านเนี่ย
ใช่
ผ่านปุ๊บอ๋อตัวปลอมแหละ
เออตัวปลอมใช่ตอบเพราะว่าคิดว่าเขาปั่นเราไงคิดว่าเขาจะกวนเราเปล่าว่าขอโทษด้วยค่ะ
<laughs> ก็ตอบไป ครับก็มีบ้างครับนิดหน่อยนะครับแล้วแต่ว่ามีน้องๆชวนหรือเปล่ามีน้องๆชวนแล้วมีอารมณ์ก็จัดครับ
ไงบ้าง แต่ถ้าน้องๆชวนเราไม่มีอารมณ์พี่วงก็ทำ
ก็ไม่ไหวครับมันเขียนไม่ออกครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวมาฟังเพลงนี้กันเลยนะคะเพลง See You
จีบอะไร
เด็กๆเขาจะงงว่าพี่เป็นใครน้อง
เออ
ให้ทั้งตัวและหัวใจ
หัวใจ
เธอต้องการครอบครองจับจองหัวใจก็โอเค
ตามเต็มที่ครับ
คืนนี้ได้
ก็โอเคคืน นี้ได้
She wanna fuck with me see you tonight I don't know why she's so big haters.
Big headed
Oh ฉันต้องการให้เธอเป็นแบบที่เธอเป็น มันดีอยู่แล้
ใช่มันต้องดีอยู่แล้ว
เป็นแบบวันหน้าฟักวิทมีนะ
ว
ไม่รู้
โอ้ชีแค่หายเบาๆแล้วสิเป็นทอมมี่
โอ้โห
ทอมมี่คืออะไร
Do you talk about me?
ทอมไง
อ๋อ
Do you talk about me? ตอนที่ฉันเบลอรับรองว่าเธอต้องเจอด
อืมี เดี๋ยวลอง
She wanna fuck with me
ชอบชอบ
ใช่
ยังอยู่ในโลกใบเดิมที่โคตรกว้างใหญ่ ตอนกำลังจะพีกันชา เธอก็วิ่งหนีไปไกล
ทำไม
วิ่งทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
พัง หลังออกไปพ้นทะเล มันมีอะไรที่มากมายอยู่ ก็คงจะดีถ้าเธอกับฉันเราได้ไปพิสูจน์ให้ทั้งตัวและหัวใจ เธอต้องการครอบครอง จับจองหัวใจก็โอเค คืนนี้ได้
ชอบตรงนี้มากเลยชอบ
จริงเลย
She wanna fuck with me
ได้ ชอบคืนนี้ได้มากเลย
See you tonight yeah เธอไม่จำเป็นต้องกลัวตาย เธอไม่จำเป็นต้องกลัวร้าย
อืม
The OG is my life yeah เธออยู่กับฉันเธอปลอดภัย
ปลอดภัยจริงดิ
เธอไม่จำเป็นต้องกลัวตาย เธอไม่จำเป็นต้องกลัวร้าย The OG is my life yeah You will be the best for long they test oh shit ที่เธอต้องการอย่างเดียวคือ sex
อ่ะ
โอ้
God damn เธอมี another man ใน get on yo
Another man again
คืออะไร
This true แต่สัญญกรรมจากหน้ายังเช็คปากค้างน้องไม่ได้ทำแต่ก็ไม่เล็กคนเห็นก็พูดกับผมว่าตรงสเปค
อ้าว
yeah.
พี่ก็ไม่ได้ทำ พี่ก็ไม่ได้ทำอะไรเลย
ให้ทั้งตัวและหัวใจ เธอต้องการครอบครอง จับจองหัวใจ
ยังไงวะ
มีการทำมือแบบใหม่ด้วย
ก็โอเค คืนนี้ได้ She wanna fuck with me See you tonight.
See you tonight
นี่พยายามทำมากเลยนะ โอเคทุกคนไปฟังความคิดเห็นของพวกเรากันใน recap นะคะทุกคนตามมาค่ะ
เจอกันใน recap ครับ